บัณฑิตเกียรตินิยมลำดับหนึ่งมีพ่อเป็นรปภหรอกเหรอ
แล้วไงวะ
ฉันอายแทนอะที่แกก้มกราบรปภ นั่นมันพ่อไอ้นี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไอ้ ลุกขึ้นเถอะลูก
นั่นมันไอ้นี่หว่า มันก้มกราบรปภใครวะน่ะ แกเดี๋ยวเว้ย
ลูกอะ เป็นถึงบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ พ่อไม่อยากให้คนอื่นมาเห็น ว่าลูกก้มกราบรปภ.อย่างพ่อ
พ่อครับ ผมกราบพ่อตัวเองนี่มันแปลกตรงไหนเหรอครับ และอีกอย่างนะครับถ้าผมไม่มีพ่อเนี่ยก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ
ไม่จริงอะ ที่ลูกมีทุกวันนี้ เพราะตัวลูกเองต่างหาก ลูกอะทำงานส่งตัวเองจนเรียนจบ ส่วนพ่อ แทบจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่จริงครับพ่อ พ่อให้ชีวิตผม ให้กำลังใจผมและคอยอยู่เคียงข้างผม แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย บัณฑิตเกียรตินิยมลำดับหนึ่ง มีพ่อเป็นรปภหรอกเหรอ
มีพ่อเป็นรปภแล้วไงวะ
มันก็ไม่แล้วไงหรอก ฉันอายแทนอะ ที่แกก้มกราบรปภ แกไม่อายเหรอไอ้
อายทำไมวะ ลูกอะกราบพ่อตัวเองมันผิดตรงไหนอะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
มันก็ไม่น่าอายหรอก ถ้าพ่อของแก ไม่ได้เป็นรปภ.
ไอ้ เดี๋ยวพ่อกลับก่อนนะ ไอ้อะไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆเถอะ
ทำไมล่ะครับพ่อ วันนี้วันรับปริญญาผมนะครับ ผมคิดว่าพ่อจะอยู่กับผมซะอีก
พ่อไม่อยากให้ลูกอะอายคนอื่น คนอื่นดูถูกพ่อพ่อไม่ว่า แต่พ่อ ไม่อยากให้คนอื่นดูถูกลูกของพ่อ
พ่อ พ่อครับ พ่อไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะครับ นะครับเราไปถ่ายรูปกันครับ
ไอ้ แต่ว่า
ไม่มีแต่ครับพ่อ ผมจะทำให้คนอื่นรู้ว่าการที่เป็นลูกรปภก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ ไปครับ ไปถ่ายรูปกันครับ
คนอย่างแกเนี่ย มันไม่เหมาะกับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหรอก ถ้าไม่มีแกเนี่ย ป่านนี้ฉันคงได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งไปแล้ว
ที่แท้ แกก็อิจฉาฉันนี่เอง
ใครอิจฉาวะ คนอย่างฉันเนี่ย ไม่มีทางอิจฉาลูกรปภอย่างแกหรอกเว้ย คนอย่างแกเนี่ยได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งไป จะไปทำอะไรได้ นอกจากจะไปเป็นรปภเหมือนพ่อแก
ฉันจะทำให้แกดู ว่าลูกรปภอย่างฉันเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง นะครับพ่อ
โอ๊ย
ธันวา ธันวาเรียนจบมาปีนึงแล้วนะ เมื่อไหร่จะไปหางานทำสักทีเนี่ย
โหคิมก็ผมยังไม่เจองานที่ถูกใจเนี่ยอีกอย่างผมจบเกียรตินิยมอันดับ2เลยนะ ผมไปสมัครงานที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ย ยังไงก็มีคนรับ
กว่าจะรอเจองานที่ถูกใจ มีหวังเราสองคนได้อดตายพอดี
จะอดตายได้ยังไง คิมก็ทำงานอยู่ไม่ใช่ไง
แต่คิมทำคนเดียว แล้วมันพอกินพอใช้ที่ไหนล่ะ เฮ้ยธันวา บริษัทนี้เขากำลังรับสมัครผู้จัดการอะ ธันวาลองไปสมัครไหม
บริษัทอะไรอะไหนดูหน่อยสิ บริษัท BSC บริษัทอะไรทำไมผมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย
เหมือนจะเพิ่งเปิดใหม่ได้1 ปีนะธันวา คนก็เลยยังไม่ค่อยรู้จักอะ แต่ว่าเขาให้โอกาสคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ด้วยนะ แถมให้เงินเดือนดีมากเลยอะน่าสนนะธันวา
โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองไปสมัครดู ฮัลโหลคิม คิมส่งที่อยู่บริษัทให้ผมถูกปะเนี่ยทำไมทางไปมันงงๆอ่ะ
ถูกนะธันวา ถ้าเดี๋ยวไปไม่ถูกเนี่ย เดี๋ยวธันวาลองถามคนแถวนั้นเอาก็ได้
โอเค เฮ้ย นั่นมันพ่อไอ้นี่หว่า ยังไม่เลิกเป็นรปภอีกเหรอวะ <laughs> แกล้งสักหน่อยดีกว่าเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ลุง ฉันเองจำได้ปะ
เองอ่ะเองเป็นใครวะ
เฮ้ย นี่ลุงจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอ ฉันกับเพื่อนที่มหาลัยลูกชายลุงไง
อ๋อ พ่อหนุ่มคนนั้นนั่นเอง
ใช่ฉันเองแหละ นี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วนะ ลุงยังไม่เลิกเป็นรปภ.อีกเหรอ แล้วไอ้ลูกชายลุงอะตอนนี้มันทำงานอะไรนี่ลุงอย่าบอกนะว่ามันก็เป็นรปภ.เหมือนลุงอะ
พ่อหนุ่ม งั้นเดี๋ยวลุงขอตัวก่อนนะ ลุงจะรีบไปเข้างานเดี๋ยวสาย
เอ้ยเดี๋ยวลุง ฉันถามเนี่ยทำไมลุงไม่ตอบล่ะ หรือว่าที่ลุงไม่ตอบเนี่ย เป็นเพราะว่าลุงอายใช่ไหมแสดงว่าลูกชายลุงเนี่ยคงทำงานเป็นรปภ.เหมือนลุงสินะ
แล้วเองอ่ะ ทำงานอะไรที่ไหน ถึงมีเวลาว่างจะดูถูกคนอื่นเขา
ฉันเนี่ยนะ กำลังจะไปสมัครงาน เป็นผู้จัดการบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่ ชื่อบริษัท BSC อ่ะ
นี่เองกำลังจะไปบริษัท BSC เหรอ
ใช่ ลุงรู้จักเหรอ
ลุงอ่ะ เป็นรปภ.ที่นั่น
งั้นดีเลยลุงช่วยบอกทางฉันหน่อยว่าไปทางไหน
แล้วเองขับรถไปเรื่อยๆตรงเนี้ยนะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วซ้ายก็ตรงไปตรงไปตรงไปอยู่ตึกสุดท้ายจะมีป้ายบอกบริษัท BSC
โอเค แล้วฉันต้องไปทางไหนวะเนี่ย เอ้าลุง นี่กาแฟของลุงเหรอ
เปล่าลุงซื้อมาให้ลูก
ฮะ นี่ลุงอย่าบอกนะว่าไอ้ก็ทำงานที่บริษัทนี้เหมือนกันอะ
งั้นลุงขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว ฉันขอนะลุง
เฮ้ยนั่นมันของลูกลุง ถ้าเองอยากจะกินอ่ะไปซื้อใหม่สิ
นี่ลุงฉันว่าลุงอย่ามีปัญหากับฉันดีกว่านะเพราะอีกหน่อยเนี่ย ฉันก็จะได้มาเป็นผู้จัดการที่บริษัทนี้ และถ้าลุงทำให้ฉันไม่พอใจเนี่ย ฉันไล่ลุงออกได้นะ
เอากาแฟมา
โอ้ยลุง ลูกลุงมันวิเศษวิโสมาจากไหนถึงต้องกินกาแฟแก้วเนี้ย
ลุงบอกว่าเอากาแฟลุงมา
โถ่เอ้ย ลุงจะเอาใช่ไหม ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็งทำอะไรอ่ะ พื้นสกปรกหมดแล้ว คนอื่นเดินมาเหยียบมันก็ลื่นนะสิ
พ่อ พ่อครับ เอามานี่มาเดี๋ยวผมเช็ดเองครับ
ไปไม่เป็นไร
เอามาครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ
<laughs>
ธันวา
ไงไอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเว้ย
แกมาที่นี่ทำไมวะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันกำลังจะมาเป็นผู้จัดการที่บริษัทนี้ไงนะ แล้วแกอยู่แผนกอะไร แต่ดูจากที่แกต้องมาเช็ดพื้นแบบนี้แล้วเนี่ย น่าจะเป็นพนักงานระดับล่างใช่ไหม
ที่นี่ เขารับแกเข้าทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ถึงได้คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้จัดการ
ถึงฉันจะยังไม่ได้เป็น แต่อีกไม่นานเนี่ย ฉันก็ได้เป็นอยู่ดี ฉันเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมเลยนะเว้ย ถึงฉันจะไม่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหมือนแก แต่อย่างน้อยเนี่ย ฉันก็ไม่ได้มีพ่อเป็นรปภ.เป็นแก
งั้นก็คอยดูแล้วกันว่าแกจะได้งานที่นี่หรือเปล่า
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ บอกให้หยุด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ย อย่ามาแตะตัวฉันได้รปภ.ชั้นต่ำ พวกแกมันก็ชั้นต่ำทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ
แกนั่นแหละหยุด เลิกดูถูกพ่อฉันสักที ไม่อย่างนั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน
ทำไม แกจะทำอะไรฉันได้
เฮ้ย ท่านประธานคะทำไมถึงเลอะแบบนี้อะคะ
เดี๋ยวนะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเรียกแกว่าท่านประธาน
ใช่ค่ะ นี่คือคุณไอซ์ประธานบริษัท BSC คุณไอซ์คะ เดี๋ยวฉันไปเอาเสื้อมาเปลี่ยนให้นะคะ
เป็นไปไม่ได้อะ คนอย่างแกเนี่ยจะเป็นประธานบริษัทได้ไง
ได้ไม่ได้อะ ก็เป็นไปแล้วอ่ะ พ่อครับ มีคนซื้อแผนธุรกิจผมแล้วครับพ่อ
ฮะ อะไรนะไอ้แผนธุรกิจที่ลูกซุ่มทำตั้งแต่เรียนปีหนึ่งจนเรียนจบนั่นเหรอ
ใช่ครับพ่อตอนนี้มีนักลงทุนมาร่วมลงทุนกับผมแล้วนะครับ
ชโย พ่อดีใจด้วยนะที่ลูกพ่อทำสำเร็จ
ต่อไปเนี้ยผมจะได้เป็นเจ้าของบริษัทเลยนะครับพ่อพ่อจะได้เลิกกินข้าวคลุกกับพริกน้ำปลาสักที
ในที่สุดลูกพ่อก็ได้เป็นหัวหน้าคนสักทีพ่อดีใจด้วยนะที่ลูกอ่ะไม่ต้องมาเป็นลูกจ้างเหมือนพ่อ
ลูกรปภคนนี้กำลังจะเป็นประธานบริษัทแล้วครับ
ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ แกกำลังเล่นละครตบตาฉันอยู่ใช่ไหม ถ้าแกเป็นประธานบริษัทจริงอะ แล้วทำไมแกถึงปล่อยให้พ่อตัวเองเป็นรปภวะ
เรื่องนั้นน่ะเหรอ มันเป็นความต้องการของลุงเอง สวัสดีครับท่านประธาน ผมมาสมัครเป็นรปภ.ที่นี่ครับ
พ่อ พ่อทำอะไรเนี่ยครับ
ท่านประธานหูตึงนะครับ ผมบอกว่าผมมาสมัครงานเป็นรปภ.ที่นี่ครับ
<laughs> ผมไม่รับครับ พ่อตอนเนี้ยเราสุขสบายแล้วนะครับพ่อ พ่อไม่ต้องทำงานเป็นรปภให้เหนื่อยต่อไปแล้วนะครับ
พ่อ ไม่ชินการอยู่บ้านเฉยๆพ่อเป็นรปภ.มาทั้งชีวิต จู่ๆไอ้แยกพ่อเลิกทำงานอ่ะพ่อทำไม่ได้หรอก
โถพ่อ
นะลูกนะ อย่างน้อยให้พ่อเป็นรปภ.ได้ดูแลความปลอดภัย ของบริษัทลูกไง
แต่ผมไม่อยากให้พ่อทำงานแล้วนะครับ พ่อทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนะครับพ่อ
ถ้าไอ้ไม่ให้พ่อเป็นรปภ.ที่เนี่ยพ่อจะไปสมัครที่บริษัทอื่น
เฮ้ยพ่อ โอเคครับ ก็ได้ครับ ผมยอมพ่อก็ได้ครับ เป็นก็เป็นครับ แต่ ผมไม่ให้พ่อทำโอทีนะครับ เสร็จงานแล้วพ่อต้องกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ
ขอบใจมากนะลูก
ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ ทำไมคนอย่างแกถึงต้องได้ดีกว่าฉันด้วยวะฮะ
เพราะฉันน่ะ ไม่ได้เอาเวลาไปดูถูกคนอื่นอย่างแกไง เราสองคนน่ะมีเวลาเท่ากัน แกกลับเลือกเอาเวลานั้นน่ะไปไล่ดูถูกคนอื่น แต่ฉัน เอาเวลานั้นน่ะไปพัฒนาตัวเอง ไปทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงได้มาถึงจุดๆนี้
แล้วเรื่องที่เข้ามาสมัครตำแหน่งผู้จัดการอ่ะ จะเอาไงดีครับท่านประธาน
ตำแหน่งนี้เป็นใครก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่มันครับ
เฮ้ยไอ้ แกจะปฏิเสธฉันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ฉันเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมเลยนะ อย่างน้อยเนี่ยแกก็ควรรับฉันไว้สิวะ ถ้างั้นอ่ะแกก็เห็นแก่ที่เราเคยเป็นเพื่อนร่วมมหาลัยเดียวกันก็ได้นะไอ้นะ
ฉันไม่นับคนที่ดูถูกอาชีพพ่อของฉันเป็นเพื่อนหรอกนะ ไปครับคุณพ่อ
ไอ้ โถ่เว้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่ได้วะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นของพวกเรานะครับสนุกหรือเปล่าครับสำหรับวันนี้นะครับไอ้ก็มีคำถามมาถามทุกคนอีกเช่นเคยนะครับคำถามมีอยู่ว่า ลุงแขกที่เล่นเป็นพ่อของไอ้นั้นนั่งกินข้าวกับอะไรครับ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักตอบได้หรือเปล่าครับถ้าตอบได้นะครับคอมเมนต์เข้ามากันเลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ไอ้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ฮัลโหลสวัสดีครับ Suite room Suite room room number 202 yes
ขอโทษนะคะ ห้องพัดลมเตียงเดี่ยวราคาต่อคืนเท่าไหร่ล่ะคะ
ที่นี่มีแต่ห้องแอร์
คุณคะ
อือฮึ
คุณช่วยพูดกับลูกค้าให้ดีๆหน่อยได้ไหมคะ
มีปัญหาอะไร ฉันก็พูดปกติ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณพูดกับฉันมันหมายความว่าไงคะ
ก็ไม่ได้หมายความว่ายังไง
อือฮึ
นี่ จะบอกอะไรให้นะ ลูกค้าที่เขาเคยพักโรงแรมเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย เขาจะรู้ว่ามันไม่มีพัดลม
Yes
ที่นี่ไม่ใช่บังกะโลสำหรับพวก low class นะจ๊ะ
อือฮึ
ไอ้ประเภทที่เดินเข้ามาถามคำถามเดือดๆด่าๆเนี่ย ฉันดูออกหมดแล้วจ้ะ ว่าไม่มีปัญญาที่จะพักที่พักหรูๆแบบนี้หรอก
นี่คุณ
My pleasure. Yes. ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการห้องแบบไหนครับเดี๋ยวผมหาให้
ไม่ทราบว่าที่นี่ไม่ได้รับการอบรมพนักงานเลยเหรอคะ ถึงได้พูดจาทำตัวต่ำกับลูกค้าแบบเนี้ย
แกสิต่ำอีบ้านนอก
ฝน เธอออกไปก่อนไป ทางเราต้องกราบขออภัยลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ
ฉันไม่ยอมหรอกนะคะแบบเนี้ย คุณต้องไปเรียกผู้จัดการของคุณมา
ตอนนี้ผู้จัดการของเราไม่อยู่นะครับ เอาเป็นว่าทางเราขอเสนอส่วนลด 30% ดีไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแถมนวดน้ำมันของโรงแรมให้ด้วย
ก็ได้ค่ะ แต่ยังไงแล้วเรื่องนี้ผู้จัดการก็ต้องทราบนะคะ
แน่นอนครับ ผมจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการห้องแบบไหนครับ
ฉันขอจองเป็นห้องเตียงเดี่ยว1ห้อง2คืนค่ะ
ได้ครับ เรียบร้อยครับ คุณลูกค้าได้ห้อง301นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฝน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าอยากได้ห้องแบบไหนดีคะ
Hello, I'm book a suite room for 4 night in hotel website.
Okay, may I have your name?
My name is Mr. Smith.
Okay, could you please show me the capture of book page?
Oh, here.
Thank you. Just a moment, please. Okay. You get the room 407. The breakfast is served start from 6:30 until 9 a.m. And the elevator is on the left hand side. If you have anything else, can you call me anytime? Thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Have a nice day.
นี่ฝน ทำไมเธอถึงพูดกับลูกค้าผู้หญิงเขาแบบนั้นนะ
โอ้ยแกจะไปสนใจอะไรนักหนาก็ลูกค้ากระจอกกระจอกแบบนั้นน่ะ มันจะไปทำอะไรได้
เดี๋ยวเขาก็รีวิวโรงแรมเราเสียหายหรอก แกนี่นะถ้าแกยังเป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังโรงแรมเจ๊งกันพอดีอ่ะ ฉันจะฟ้องผู้จัดการ
อ่ะฉันก็จะฟ้องเหมือนกันว่าแกแอบเอาคอมพิวเตอร์ของโรงแรมเนี่ยเข้าเว็บไซต์พนันจนคอมติดไวรัสอ่ะ นี่ฉันยังไม่ได้ฟ้องพี่ผู้จัดการนะเนี่ย
โอ้ยงั้น ฉันขอร้องได้ไหมล่ะ หลังจากนี้ปากแกเบาๆลงหน่อยเถอะ จะจนจะรวยอะนะเขาก็ลูกค้าเขาจ่ายตังค์นะไม่ได้มานอนฟรี
เกม คือฉันเนี่ยนะ พูดภาษาอังกฤษได้ฉันก็ต้องรับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติหรือลูกค้า VIP ลูกค้าที่เขาดูดีมีระดับอะลูกค้าธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแกก็รับไปสิ โอ้ย
ฉันก็พูดได้ปะวะภาษาอังกฤษเนี่ย แต่ฉันก็ไม่เห็นเลือกปฏิบัติกับลูกค้าเหมือนแกเลย
บ่นอยู่นั่นแหละ ลุงลุง เอาขยะไปทิ้งให้หน่อยสิ เร็วๆสิ
นี่ ทำไมเธอไม่เอาไปทิ้งเองอะใช้ลุงเขาทำไม
อุ๊ย ขอโทษทีนะมือไม้อ่อนอะ
ฝน
ก็ ฉันมีหน้าที่อยู่ฟอนน่ะจะให้ฉันเอาไปทิ้งเองเหรอ
ก็ฉันก็อยู่ด้วยนี่ไง
อ่ะก็ถ้าลูกค้ามาพร้อมกันหลายๆคนน่ะแกจะรับไหวเหรอ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปทิ้งให้ครับ
เดี๋ยวครับลุง นี่ครับประโยคภาษาอังกฤษที่คุณลุงให้ผมตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีผิดนิดหน่อยผมแก้ให้แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ลุงนี่เก่งภาษาอังกฤษขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
นี่ ลุงเรียนภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
ทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอกแต่ลุงจะเรียนภาษาอังกฤษไปทำไมอ่ะลุงเป็นแค่ยามไม่ได้ใช้หรอก
ตอนนี้ ก็เป็นแค่ยามแต่อนาคตก็ไม่แน่หรอกนะ ลุงเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลย อนาคตอ่ะเจริญขึ้นแน่นอน
ซา ไว้ฉันจะรอดูกันแล้วกันนะว่าจะไปได้สักกี่น้ำ
ไม่ต้องไปสนใจนะครับลุง เย็นเนี่ย สักแต่มีปากก็ผีเจาะปากพูดไปเรื่อยฮะ
ไม่เป็นไรครับคุณเกมขอบคุณมากครับ
ครับ ผีเจาะปาก
ปากมาก
เฮ้ย คะแนนรีวิวลดอีกแล้วอ่ะ นี่โดนตำหนิเรื่องงานบริการด้วย เป็นเพราะเธอเลยนะยายฝน
เอ้า จะมาโทษฉันได้ไงฉันไม่เกี่ยว
จะไม่เกี่ยวได้ไง เมื่อกี้เธอก็เพิ่งมีเรื่องกับลูกค้าไปเนี่ย
โอ้ย เข้าห้องน้ำดีกว่า
เอ้า ทีนี้เราลุกไปเองได้ ยายผีเอ้ย
May I help you?
Oh, we cool now. I just asked him I can go to the Icon Siam.
Oh, okay.
Actually, his English is quite good.
Thank you.
Okay, I have to go now.
Okay, take your time.
Thank you very much.
Yeah.
นี่ลุงมาแย่งหน้าที่ฉันทำไมเนี่ย
ก็ลูกค้าก็เดินมาถามผม ผมก็ต้องให้ความช่วยเหลือเขา
อ่ะแล้วนี่ลุงพูดรู้เรื่องเหรอบอกทางลูกค้าเขาผิดผิดถูกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
คุณก็ได้ยินนะที่ลูกค้าเขาบอกแล้วนี่
ลูกค้าชมเขาหน่อย ทำเป็นเหลิงกล้าเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคนระดับอย่างฉัน แก่จะลงโลงอยู่แล้วอะยังไม่เจียมตัวอีก อย่างลุงอะไม่มีวันที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เก่งเท่าฉันจำไว้
ยายฝน ทำไมเธอไปว่าลุงเขาแบบนั้นน่ะ
ก็อยากให้รู้ตัวเองนี่ว่าคนอยู่ตรงไหนทำเป็นกระแดะพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนฉัน สลือ
แกเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษคนเดียวหรือไงฮะ บ้าเปล่า ลุงเขาแค่อยากพัฒนาตัวเองแกมาหาเรื่องลุงเขาแบบนี้ทำไมเนี่ย
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
หยุดได้แล้ว
เออ ทำไมคุณ
ผมชื่อพัสสิทธิ์ เป็นเจ้าของโรงแรม BSC แห่งนี้
คุณพระสิทธิ์
ประสิทธิ์
ผมทราบมาว่า โรงแรมของเราสาขาเนี่ย ได้รับการรีวิวอย่างเยอะมากเกี่ยวกับด้านการบริการและบริหาร ผมจึงวางแผนปลอมตัว โดยเตรียมกับผู้จัดการของคุณเพื่อมาหาสาเหตุที่แท้จริง <laughs> และผมก็ได้รู้แล้วว่า พนักงานคนไหน คุณฝน คุณปฏิบัติต่อลูกค้าได้แย่มากๆเลยนะครับ
ไม่ใช่นะคะมันเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ
<laughs> แล้วคุณเนี่ยจะอธิบายเคสนี้ยังไง นี่คือคุณพัฒสอน น้องสาวของผม เขาได้เล่าทุกอย่างให้ผมฟังหมดแล้วว่าคุณน่ะปฏิบัติกับลูกค้าได้แย่มากๆทั้งพูดจาไม่ดี ดูถูกลูกค้า คนอย่างเงี้ยผมไม่ปล่อยเอาไว้แน่ๆ
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า ฉันไล่เธอออก
คุณประสิทธิ์คะ ขอร้องละค่ะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ขอร้องละค่ะฉันสำนึกผิดแล้วค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะจ้ะ
ส่วนคุณสองคนเนี่ย ผมประทับใจในการทำงานมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่า ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้พวกคุณสองคนดีไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
ลุงชัย ผมจะสนับสนุนให้ลุงอ่ะได้เรียนภาษาอังกฤษได้มากขึ้นเพื่อลุงอ่ะจะได้ไปใช้ในตำแหน่งที่ใช้ภาษาอังกฤษได้มากขึ้นดีไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย ไม่น่าไปดูถูกคนอื่นเลยฝนเอ้ย